ฉันจะทำ full นิวคาสเซิลเหรอไม่ครับท่านผู้ชมผมก็มานั่งคิดอยู่เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดเราจะทำทีมใหม่สักทีมเนี่ยแล้วเอาให้มันเป็นทีมที่ไม่ค่อยเหมือนใครไม่ค่อยมีใครเล่นจะทำทีมอะไรดีแล้วพอคิดไปคิดมาเนี่ยผมว่าปี 24 EP เนี่ยมันเป็นนักเตะปัจจุบันใช่ไหมหลายตัวเก่งนะครับแต่หลายตัวค่อนข้างกากเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะมาทำ full 24 EP นะครับด้วยงบเท่าที่มีนี่แหละมันไม่ใช่มีแค่18ล้านล้านหรอกท่านผู้ชมเดี๋ยวขายในทีมให้หมดอะนะ Isak มีขายด้วยโอ้โหราคาโคตรพุ่งโคตรเวอร์นะครับและในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับแว่นวากูของออฟตันที่เปิด pre มาแล้วถึง2รอบแต่ก็หมดเร็วตลอดแต่ข่าวดีคือตอนนี้เขาเปิด pre ใหม่อีกรอบนะครับไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะใครสนใจก็อย่าลืมรีบไป pre นะฮะแว่นรุ่นนี้บอกได้เลยว่าใส่แล้วน่ารักแก้มชมพูเหมือนน้องอาเนียนะฮะเพราะว่ามี detail ที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนียไม่ว่าจะเป็นกิฟของน้องอาเนียและก็ขาแว่นที่มีลายชุดของน้องอาเนียสวยมากๆเนี่ยโคตรสวยโคตรน่ารักอย่าลืมใช้โค้ดส่วนลด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดตัวผมจับมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเอเซ่เนี่ยเอเซ่ถามว่าเก่งโดดกว่าฮาร์ดเวิร์กไหมก็เก่งกว่านิดหน่อยนะครับเอาจริงก็ดอนนี่ก็ เน้นเร็วเน้นเร็วนะเบโดซิวานี่ก็เฮ้ยพลังขนาดนี้เล่นจริงก็เบดาโน่นะมันก็ได้แค่นั้นนะครับ AI มันแค่นั้นแหละนะครับแต่หลายตัวก็ดีนะอ่ะเดี๋ยววันนี้มาทำทีมกันนะครับผมทำไปไว้นิดหน่อยละเดี๋ยววันนี้เรามาจบงานกันเก็บงานให้เนียนกริปตอนนี้ขาด3ตำแหน่งนะครับผมก็ไปลองเล่นหลายๆตัวนะครับผมว่า full team ที่มันเป็น meta มันก็ยังดีกว่านะครับอย่างจอห์นแม็กกินอะไรเงี้ยแพงนะเล่นจริงก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ผมชื่นชอบนักเตะนะครับก็อยากเล่นแพงนะแม็กกินอ่ะเนี่ย7ล้านเนี่ยผมซื้อต่ำยังรู้สึกว่าโคตรแพงเลยกับความเก่งที่ได้มาแต่ skill อย่างเยอะนะ skill มันเยอะดีปีกซ้ายก็เนี่ยจำได้ไหมอันนี้ตัวคอสนะตัวคอสมีดีที่โลคอสนะครับเปเรล่านี่ก็ปั่นดีอยู่ skill ก็ค่อนข้างโอเคนะครับราคาก็พอซื้อได้นะตอนนี้ขาดกองกลาง1โกเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแล้วก็สูตรหน้าตัวแบกเนี่ยยังคิดไม่ตกนะว่าจะเอาตัวอะไรดีนะครับมีหลายตัวที่เข้าตานะครับแต่ว่าบางตัวก็งบไม่พอนะ Isak เดี๋ยวลองเล่นนะผมซื้อบวก1มาแล้วไอ้นี้ก็พอใช้ได้นะแต่ก็ไม่เก่งมากนะครับโซลังกี้นี่ก็ไม่มีขายนะนิโคลัสแจ็คสันเอาจริงก็พอได้นะถือว่าโอเคนะหาช่องความแข็งความเร็วก็ดีนะราคาก็แพงไปนิดนึงแต่ว่าได้128ก็ซื้อได้นะเอาจริงถ้าเกิดมีขายเนี่ยผมก็เห็นมีขายเรื่อยๆนะไอ้ตัวนี้ก็เน้นโม่งเลยครับเน้นโม่งเลยลูกโม่งนี่โคตรสุดเจอหลาดโมเรโน่นี่เก่งไหมวะ7ล้านไอ้นี่ก็เก่งนะเก่งเฉยวะผมลองเล่นบวก1บวก2ดูแม่งได้นะแล้วก็มาทิวคุณย่านี่ยังไม่ได้ลองเหมือนเนี่ยบวก1แม่งก็เกือบ200,000แล้วเนี่ยไม่น่าเก่งเอาจริงเคยเล่นปี MDL แล้วเฉยๆมากมาเตต้านี่ก็แข็งๆดีนะได้อยู่นะพอได้ซาปาต้ามีขายวะเฮ้ยยังไม่ได้เคยลองว่ะลองซะหน่อยลองบวก5เลยกันเฮ้ยบวก5แพงเกินบวก2ก็ป่ะ เดี๋ยวซื้อไปก่อนลูกากูก็ดีนะแต่ว่าไม่ค่อยเข้ามือดาวินนุนเยสเก่งนะมีขายเรื่อยๆนะครับดาวินนุนเยสโอเคหาช่องความเร็วความคล่องนี่ดีมากนะครับความคมนี่ก็อาจจะได้แค่เท้าเดียวนะอีกเท้าก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับแต่ถือว่าเก่งนะลาสบูทฮอยลุนนี่เฮ้ยเต็มตลาดแบบนี้ราคาอย่างนี้ปล่อยพี่เขาไป ในเกมกับตัวจริงนี่เฮ้ยใกล้เคียงเฮ้ยแอนโทนีอีเลงกาดีอยู่นะไอเลนกาเนี่ยแต่ก็ไม่เท่าไหร่ตัวที่ซื้อมาแล้วคุ้มค่าแน่นอนเนี่ยนั่นก็คือวิซ่านะครับราคาดีหาช่องดีข้อเสียอย่างเดียวคือยิงเบาไปนิดนึงเดี๋ยวลองตัวที่ยังไม่ได้ลองก่อนแล้วกัน Isak ลูกพ่อลองก่อนเฮ้ยกอเลสกาเนี่ยมาลองยืนด้วยเจอหลานโมเรโน่ เดี๋ยวมาลองดูนะเมลีโน่นี่เอาไปเล่นหน้ามันจะเล่นได้ปะวะคิดว่ามันเล่นหน้าได้ไหมอยู่อาร์เซนอลกองหน้าไง เล่นหน้าได้มันจะอยู่ในงบเลยนะอาจจะเทพมาเดี๋ยวลองนิดนึงกองหลังเบสเวดเจ็บแมวมันแพงอะเดเบสเวดอะแพงเกินเอาไปทุ่มซื้อกองหน้าเทพๆเดี๋ยวตัวเดียวจบๆนะครับกองหลังเอาที่แบบราคาพอเล่นได้ก็พอละ Isak ยังไม่เคยจับเลยตั้งแต่มันเข้ามาถ้ามันเก่งนี่ขายใครดีวะขายใครซื้อ Isak ดีนะอยากให้ลองเจ้าเปโดเจ้าเปโดลองแล้วเจ้าเปโดผมว่าเฉยๆนะนึกว่าจะตัวใหญ่กว่านี้ในเกมตัวไม่ใหญ่การยืนความคล่องความคมก็เฉยๆมากเลย จะลองลูกูยังลองแล้วครับ
ทั้งสองทีม
ลองแล้ว
ส่งไปมา
Isak อุ้ยตัวใหญ่นะเนี่ยสูงมากเลย
คองเต้ เขาดักบอลได้ทำให้
โอ้โหกว่าจะได้บอลผ่านไป5
คู่แข่งได้ครองบอล
นาที น้องเขาแบบว่า เฮ้ยมันแหลกจังวะ
โอ้หยุดเกมบุกครั้งนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม
น้องเขาแบบว่าเตาะไปเตาะมาแบบว่าอีสปอร์ตจัด แล้ว Isak เบียดเบียดเบียด โอ้โหเบียดไม่เข้า ไม่เงย
ราบิโอ
มันแหลกอะ ไม่รู้แหลกที่ใคร แหลกจัด
โกเรสกา
และ Isak มา คอเลสกา
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ยิงโอ้โหยิงอย่างนี้เอาเปิดเลย
เสียบอลในกรอบเขตโทษ
ตัวเปิด
บุกได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สวยๆเลย
นี่ ไอตัวนี้เปิดโคตรแม่นนะครับผมบอกเลยนะเปิดนี้ได้ลุ้นตลอดอะไปเลยล่าเขาหมกเข้าไป
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้ยอีซักใหญ่ว่ะ ใหญ่จัดเลยว่ะ
โอ้โหจังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ
ตัวจริงมันดูแห้งๆเนาะมันยาวแหละแต่ว่ามันดูแห้งๆมันเลยดูไม่ใหญ่มากนะ
ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
ประตูแรก
Isak แล้วบังบาร์ บังบาร์ อุ้ยโคตรใหญ่
โอกาสมาถึงแล้ว
แล้วพี่ใส่เลย
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ไอ้นี่โหดนะ เล่นหน้าต่ำอ่ะ
เมื่อเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ประตูที่ 2 ก็ตามมาติดๆนะครับ
จากสเปนนะครับเรอัลโซซิแดด เมนเดสเนี่ย
เป็นช่วงน้ำขึ้นแล้วรีบตักได้จริงๆเลยครับเล่นเอาคู่แข่งไม่ทันตั้งหลักกันเลยทีเดียว
ตัวแข็งดิ แข็งแล้วมันเติมดีครับ
เป็นประตูที่สวยงามเลยแหละครับทิศทางแบบนี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
แต่ว่าลูกยิงก็ หวังไม่ค่อยได้มากนะเอาจริง Isak ลองดิ
เขาผ่านไปแล้ว Isak
นี่แล้วกอเลสกายิงออกไปทีโอ้ย ไปเรล่า อุ้ย ฟาวป่ะไม่ฟาว
ไรท์เมนเดส
แล้วมาแล้วจ้าตัวเปิดของพี่ Isak ไป Isak ไป เฮ้ย Isak ไม่ได้มง Isak วิ่งเข้าพื้นที่ดีว่ะ เฮ้ยถือว่าดีนะ แต่ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีอะต้องขายสักตัวหนึ่งอะ
ยัดเข้าไปได้เลย
แม็กกินให้มา เอาแล้ว Isak วิ่งแล้ว Isak แม่งเด็ดจัด
ไรท์เมนเดส
แล้วพี่ไป แล้วหุยแล้วใจโมง
ยิงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวย
ไอ้เหี้ยคนเปิดก็โหด คนโมงนี่ก็ ลูกอย่างนี้ได้ประตูเปิดแบบ
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
มั่วๆโอ้โห
ทำให้เปิดจากทางซ้ายที่เรียกว่าเข้าหาทานแล้วครับลูกนี้
คนเปิดนี่ก็สุดจัดนะเอาจริงเปิดมาคือได้โขงลูกๆอ่ะไอตัวนี้แม่งตัวบั๊กนะผมบอกเลยนะ
พอดีเลยครับหนักและทิศทางในการครอส
เข้ามาโขกได้
ตัวเปิดบอลนะทีมอังกฤษนะครับใครฟูอังกฤษนี่ซื้อมาเปิดนะซ้ายไอตัวนี้ขวาแบ็คแคมอันนี้ขนาดบวกหนึ่งเก่งนะ
นี่ครับมงได้อย่างหมดจดเลยครับลูกนี้
Isak แม่งเก่งนะคือหาช่องดีแล้วก็ใหญ่แล้วก็คล่องนะแล้วก็เร็วนะคือมันก็ไม่ได้คล่องขนาดป๊อปแปะป๊อปแปะนะแต่ว่ามันโอเคเลยครับโอ้โหแล้วกูจะเอาตังค์ไหนมาซื้อนี่กองหน้าที่เก่งที่สุดฮอยลุนเคยเล่นแล้วแม่งอย่างกากเลยขายกวาดิโอแม่งก็เสียดายนะเมสซี่ขายไม่ออกลูกรักก็ ขายไม่ลงลูกรักอ่ะ ลูกรักมีคนซื้ออยู่แล้วมีคนซื้อตลอดเวลาแต่ทำใจไม่ได้มันไม่มีตัวอะไรให้ขายเลยเว้ยน้องพี่ขายไปหมดแล้วเนี่ยขายอานายไม่ อานายไม่ขายอานายเท่าไหร่อะไร130เท่า Isak เลยนะเนี่ยขายกิลิตโอ้มันคงพอเนาะ ลองเมริโน่มันจะเล่นได้ปะวะเมริโน่มันไม่น่าหาช่องนะแต่ความใหญ่ก็อาจจะใกล้เคียงอยู่อาร์เซนอลก็สู่หน้าไปดี ลองดูดิ Isak นี่โหเด็ดว่ะเด็ดกว่าที่คิดนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะไม่เท่าไหร่นะนึกว่าจะกลางๆของดีว่ะกอเลสกาอีกสักทีดิกอเลสกาก็ดีนะเนี่ยหรือกูซื้อกอเลสกาดิป่ะแล้วกองหน้าไปซื้อพิซซ่าตัวละ 2-3 ล้าน <laughs> ก็พอเล่นได้ป่ะไม่หรอกกองหน้ามันต้องเทพๆอ่ะมันต้องแบกนะอยากได้ตัวที่หม่งได้ด้วยนะครับเพราะว่าปีกซ้ายเราเปิดบอลค่อนข้างโกงนะครับปีกซ้ายเราเปิดโกงจัดวิซ่ามันหม่งไม่ค่อยได้ตัวมันเล็กคือมันก็หม่งได้แหละแต่ว่ามันไม่โกงบัลลังดอร์นี่คือฉีกอยู่นะลูดิเกอร์แบบวิ่งตามไม่ทันละดาโลกลางรับโอ้ย แพงก็แพงเก่งหรือเปล่าก่อน กลางดู
โอ้นี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมบอลอยู่กลางสนาม
กูเร่อ๋อดูกูเร่ของเอเวอร์ตันเหรอ
พร้อมที่จะเริ่มแล้วครับ
ลองแหละดูกูเร่ก็โอเคนะ
เอเชียโอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
ได้อยู่ เฮ้ยเปิดแล้วป่ะเนี้ย เฮ้ยชากมาแบบนี้เอียงเอียงแบบนี้โอ้โห
ครอสแล้ว
ยิงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุด
กระโดดตัดหน้าเลย
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
เอียงเอียงแบบนี้ โรนัลโดว่ะ
ขาดจริงๆครับ
เนี่ยคนนี้ไม่ค่อยแหลกแหละ
จับจังหวะขึ้นโขกได้ดีจริงๆครับลูกนี้แล้วก็มงได้อย่างแข็งแกร่ง
เมริโน่ ก็ใหญ่ดิ
ไรท์เมนเดส
ลูกนี้ผู้รักษาประตู
โอ้โหไม่เข้า เมริโน่โอ้โหความเร็วน้อยจัด
ไรเมนเดส
โอ้โหกอริสก้าไม่ถึง
แล้วผู้รักษาประตู
คงไม่ได้สักทีนะครับแนวรุกผู้จัดการทีมพวกเขาก็ปวดหัวเลย
บูโน่กิมาไล นั้นเพลง น้อง เอางบไปลงกองหน้าเทพๆเดี๋ยว
Okay. ลูกนี้ผู้ตัดสินให้ได้เปรียบ
โอ้โหเมริโน่ไม่น่าไหวว่ะ
สกัดได้แบบแม่นยำ
เมริโน่ว่ะเล่นหน้าไม่ได้ว่ะ โอ้โหแข็งจัด
เกือบตีเสมอ
เมริโน่ไม่ไหวช้ามากลองโมเรโน่ก่อน โมเรโน่เล่นได้ไหม
สัมผัสแรกไม่ดีเลยครับเขาต่อบอลตั้งแต่สูงไม่พอ
เอาจ่ายเขาเฉย แหลกอ่ะ
แม็กกิน
มันต้องออกเกมใหม่เหรอ แล้วมาแล้วโมเรโน่หาช่องไหนเลย
โอกาสมาถึงแล้ว
โอเคเนี่ยกองหน้าที่มันเล่นได้มันต้องประมาณนี้มันต้องวิ่งหน่อยครับ
โอ้โหตีเสมอ
คือ
โอ้โหลูกนี้เยือกเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
ไอ้ใครนะ เมื่อกี้
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาต้นตาข่ายกันในนั้นเลยล่ะครับ
มันไม่วิ่งเลยอ่ะ มันเล่นยากครับ
ตีเสมอได้ 1-1
อย่างน้อยมันวิ่งมันหาช่องให้เพื่อนแล้วมันจ่ายคืนได้ถึงมันยิงไม่ได้ก็โอเคหน่อย
เขากำลังมองหากองเชียร์
โดนแล้ว
ได้อกรอดแล้ว
โทษทัดทีหาย การลองการ์เนอร์ยังไม่ได้ลอง
มีโอกาสเปิดบอล
เดี๋ยวลองดู
โรเบโต คาร์ลอส
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
เรร่า
เบสเปเรรา
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ เป็นลูกยิงที่คมกริบ
โดนหลอกไปน้องเอ้ยเปเรร่าพี่แบบ ตึงๆปั่นดีนะเปเรร่า คมนะครับ เปเรร่านี่คือจุดเด่นเลยนะความคมเนี่ยอย่างอื่นก็เฉยๆนะ
พวกเขามีความสุขแล้วครับเมื่อทำสกอร์ได้ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้
ความแข็งไม่ค่อยมีความคล่องก็กลางๆ
ก็เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยากเสียแล้วครับ
เปิดบอลโอเคครับเปิดบอลแม่นอยู่
ใครถูกครึ่งแบบนี้ มีผลกับทั้งแท็กติกและทางจิตวิทยามากเลยทีเดียว
ความเร็วก็ไม่ได้เยอะ เอาละเปิดแล้ว
เกเรตเบลเปิดเฟรนซิสกา
เกือบโดนเฮ้ย
เป็นจังหวะที่
มากิน ลองยิงโห
เซฟได้อย่างยอดเยี่ยมรอกระชอกผู้รักษาประตูยอด
เปิด เป็นไง
มงได้เยี่ยมเลยครับมีการสวยเลย
เปิดโกงจริงไอตัวเนี้ย ได้หม่งทุกลูกเลยเว้ย
ประตูนี้สวยสุดๆเลยครับ
เวอร์ไหมเวอร์มากนะ
จังหวะทำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
เอาจริง คือจุดเด่นไม่มีอะไรเลยเว้ยตัวเนี้ย
ทำประตูไล่มาได้ 3-2
ธรรมดาทุกอย่างนะครับ แต่ว่าลูกเปิดเนี่ยโอ้โห คือแบบอย่างเงี้ยเปิดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยก็พอแล้วปะ
โรเบโตคาร์ลอส คริสเตียน
ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าชัดเจน
สนใจฮาร์เวดไหมมันไม่มีขายอะฮาร์เวดก็น่าสนนะลองซื้อบวกน้อยๆมาลองเล่นดูก่อน
ฮอส
ราคาอยู่ในงบด้วย แล้วพี่แซงเอ้ยมาว่ะ อ้าวแล้วอย่างนี้
โอกาสมาถึงแล้วไม่มีการทำและใช้เวลา
เรียบร้อย
เป็นทำประตูได้ ขณะที่ฟอร์มดูไม่ได้เอาเสียเลย
ดูดิ มิเกลเมริโน่ยืนหน้าเขาเราทำอะไรแทบไม่ได้เลยเว้ย
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใส
พอเป็นกองหน้าที่แบบ
ส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีนะครับ
วิ่งหาช่องหาอะไรปุ๊บเนี่ย มันเล่นง่ายเล่นลื่นขึ้นเยอะเลย Isak นี่แหละตอบโจทย์สุดละ
แกเรตเบล
แต่สิ่งที่ไม่ตอบโจทย์คือเงิน เงินไม่มีเจอหลาดเมริโน่ก็เล่นได้นะแต่ก็ไม่ตึงมากจะหาตังค์มาซื้อ Isak ยังไงเนาะ จัดกินเลยอ่ะ
No.
อยากเห็นจะเล่นคุณย่าลองสักหน่อยไหมไหนๆก็ไหนๆละลองคุณย่าสักหน่อยแล้วกันนะครับฮาเวต
Okay.
ก็อยากลองนะมันไม่มีบวกหนึ่งอะไรขายเลยเมริโน่นี้กองกลางกองหลังเท่านั้น
No.
ช้อปปิ้งดั่งลูกเศรษฐีมีเงินในบัญชีสั้นกว่ารหัส ATM Isak ต้องได้
<laughs> ถูกต้องครับโซลังเก้อันนี้ก็น่าจะเก่งอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันไม่มีขายเลยตั้งแต่เมื่อคืนละเดี๋ยวลองซะหน่อย Isak เนี่ยจบเลยนะครับหมายถึงเงินในบัญชีเนี่ยตอนนี้สั่นแล้วเนี่ยกูเอาสักรอบเดียวไหมเนี่ยอยากได้วะ ในเกมมันดูตัวใหญ่มากเลยนะมันสูงเท่าไหร่วะ192โอ้โหเป็น192ที่เร็วและคล่องอ่ะแล้วหาช่องอ่ะลองแจ็คสันลองเมื่อคืนแล้วโอ้ถ้าเทียบกับ Isak นี่เทียบไม่ติดเลยเอาจริง Isak ดีกว่าเยอะผมว่าแจ็คสันเนี่ยไปเล่นดาวิดนูนเยสเก่งกว่าอีกนะผมลองเมื่อคืนดาวิดนูนเยสรู้สึกว่าหาช่องดีมากเลยดีกว่าแจ็คสันยิงคมกว่าแต่แข่งสู้แจ็คสันไม่ได้แจ็คสันแข่งกว่าโอ้พี่ต้องลงทุน300,000เลยเหรอเพื่อลองเนี่ยนะน้องเอาจริงปะเนี่ยกดไลค์ให้พี่ด้วยแล้วกันนะ
Okay.
โอ้โห สุดหน้าแต่เดือดพี่บอกเลยนะเทียบ Isak ไม่ติดนะพี่พูดแค่นี้นะในเกมนะตัวจริงด้วยแหละเอาจริงนะ นี่ไงแจ็คสันซื้อมาเล่นอยู่เมื่อคืนดูเดี๋ยวผมลองแม่งแทบทุกตัวแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เล่นไม่ค่อยได้นะส่วนใหญ่กากนักเตะปีปัจจุบัน AI มันชอบทำมาไม่ค่อยเก่ง
คาร์บาคาว
แล้วคุณย่าบล็อก จุดโทษไปดี
จุดโทษ
โอ้โหแล้วคุณย่าไม่น่าคมปะวะ ไอ้นี่ก็ไม่น่าคมปะวะ อันเดสแล้วกัน
เป็นจุดโทษที่ดี
จานเบื่อนักเตะบ้างไหมก็เนี่ยเบื่อก็เลยมาทำทีมอะไรพวกเนี้ย
หน้าที่ของเขาจบลงแล้วครับเขาทำได้
มันเป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นครับ
จนทำให้ผู้รักษาประตูไม่รู้ว่าจะไป
ไม่ได้เล่นเลยดีกว่าไอ้ทีมพวกเนี้ย ไคเซโด โอ้โหบางบอลจัด
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก
คุณย่า
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
ความคล่องตัวก็ พอมี
ไรเมนเดส
แล้วฉีกมาอยู่ข้างๆนี้ยังไงเนี่ย
ยัดเข้าไปได้เลย เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
มาเทอุส คุนยา
คุณย่า
กระโดดเซฟได้อย่างยอด
ผมว่าเล่นหน้าต่ำน่าจะดีนะคุณย่า ผมว่าหน้าต่ำแม่งได้แน่นอน
คือบอลให้กับเพื่อน
แต่เล่นหน้าเป้าเนี่ย ไม่น่า
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาโอ้โห
ไม่น่าอะไรล่ะ
ทำประตูได้
ฉีกมารับบอลเนี่ย คุณย่าบอกไม่น่าอะไร
ยิงทิ้งห่างออกไป2-0
มันก็ดีอยู่นะคุณย่า แต่ว่า Isak ดีกว่าเยอะ <laughs> ราคาก็แพงกว่า
มีจุด
เล่นยากนั่นเล่นกับคนเนี้ย บางบอลจัด
มาเทอุส คุนยา เอ็มบัปเป้
ดูดิ
โมดริช
วนไปวนมา
หยุดได้ดี
เฮ้ยโดนหมวกเปล่า
ไม่ค่อยดี
โอ้โหเกือบ
ลูกนี้งานง่ายสำหรับผู้รักษาประตู
เฮ้ยโดนแล้วเนี่ย
โอกาสมาถึงแล้ว
โอ้โหกูเสียลูกอะไรวะเนี่ย
ประตูได้
เอ็มบัปเป้
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
วาเวเด้
เป็นการเห็นลูกยิงที่คมกริบทำประตูได้
โดน
โอ้โหต้องยกย่องสปิริตของพวกเขาจริงๆครับ
ลองโซลังเก้บ้างดิลองคุณย่านะต่ำอย่าให้เขานำเด็ดขาดแน่นอนเลย ไอ้นี่นำถ่วงแน่ ยึกไปยึกมาชัวร์
เมนดี้
เล่นอย่างนี้
ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
คือได้บอลแม่งกดบางบอลแช่แล้วอะ
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
มาวะโซลังเก้
โอ้เขาผ่านไปแล้ว หยุด
โอ้โหมึงเสียได้ไงวะ
หมดแล้ว พอส
โอ้โหนี่เดียว
เหลืออีก9นาทีก็จะครบ90นาทีแล้วครับ
โอ้ยอย่ามึง
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
มาเทอุส คุนยา
จากเวลาที่เหลือเรายังพอมีจังหวะชี้ขาดในช่วงเวลาสั้นๆที่เหลือนี้ โอกาสมาถึงแล้ว
อ่ะแล้วโดนกูนำไอ้สัตว์
ถือว่าเป็นสกอร์ที่ยอดเยี่ยมนั่นเป็นประตูแห่งชัยชนะ จะหมดเวลาอยู่แล้วพวกเขาคงประคองประตู
โซลันกี้
แล้ว
โซลังกี้ก็วิ่งช่องดีนะเอาจริงถ้าบวก5 skill move มาผมว่าก็ได้อยู่นะเนี่ยตอนนี้มีตัวในใจยังมีครับแต่ไม่มีตังค์ครับตัวในใจมัน Isak อยู่แล้วครับ Isak แม่งดีสุดแล้วอะ Isak นี่มัน full อะไรได้บ้างวะดอร์ทมูลนิวคาสเซิลสวีเดนคงไม่น่าโซซิเดตเหรอขายใครได้บ้างวะเนี่ยได้ Isak เนี่ย จัดกี่สักรอบได้เลยมันไม่ได้หรอกนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากให้ผมขายโดอ้วนไปซื้อ Isak เนี่ยก็กดไลค์กันเข้ามานะครับให้ถึง10,000ไลค์เนี่ยผมจะขายโดอ้วนไปซื้อ Isak <laughs> ไปละ